สู้ๆครับผมว่าเราผ่านไปได้ด้วยกันแน่นอนครับผมครั้งนี้เดี๋ยวปีใหม่มาต้องเจอแต่ความสุขแน่นอนครับผม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ใครที่ท้อแท้หมดกำลังใจกับมหาอุทกภัย ต้องตามไปดูเหล่านักสู้แก๊งนี้เลยค่ะ ที่แม่ทัพใหญ่ขอพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนำทัพนักแสดงและเหล่าทีมงาน ลุกขึ้นสู้ให้สมศักดิ์ศรีขุนศึก สายเลือดไทยใจนักสู้เลยล่ะค่ะ
ถึงจะเจอวิกฤตน้ำท่วมเดือดร้อนกันทั่วหน้าทุกคนแต่งานนี้สามแม่ทัพใหญ่ของกองละครขุนศึกทั้งผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์แม่ก้อยทาริกาและผู้กำกับอดุลบุญบุตรก็เลยขอพลิกวิกฤตเป็นโอกาสแม้จะเสียหายหนักจากการสร้างฉากใหญ่ที่โดนน้ำท่วมถ่ายทำไม่ได้นานนับเดือนแต่ทั้งผู้จัดนักแสดงและทีมงานไม่มีเสียกำลังใจค่ะต่างฟิตซ้อมคิวบูกันแบบเต็มเหนียวแถมได้ที่ย้าย location ใหม่ที่รับรองความแปลกใหม่สวยงามอลังการงานสร้างไม่แพ้กันโดยเฉพาะฉากศึกสงครามที่รวมตัวเหล่าดารามากฝีมือทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นเล็กมากันแบบครบเซตอย่างนี้ละค่ะ
พอน้ำท่วมไปทางนู้นไม่ได้เนี่ยไม่สะดวกเราก็ต้องหาที่ทำใหม่เพราะขืนรอตรงนั้นเนี่ยก็คงไม่ทันการแน่ผู้กำกับก็เลยมาดูกันแถวเนี้ย แล้วก็เห็นว่าน่าจะใช้ได้เพราะว่ามันมีติดเขาเห็นว่ามันมีเขาด้วยมีอะไรด้วยก็สวยด้วยไม่ไกลด้วย นะเผลอๆก็จะได้ location ใหม่ที่ที่มันดีกว่าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้ตรงที่สาวให้ที่มันพังหมดเลยเนี่ยที่ลงทุนไว้หลายแสนนั้นอันนั้นเนี่ยต้องต้องกลับไปทำที่นั่นเนื่องจากว่าเราต้องใช้เป็นสถานที่ที่มีการลอยกระทงเพราะนั้นมันต้องเป็นแม่น้ำตรงนั้นมันเป็นแม่น้ำป่าสักอยู่
เพราะว่าเราฟันกันเยอะแยะไปหมดเพราะว่าเป็นเป็นรูปรวมฉากที่เราต่อสู้กับพม่าในสนามรบต่างๆมีทั้งช้างทั้งม้าเราก็จะย้ายมาถ่ายนี่
ก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่เล่นกับอ้ำครับ
วันนี้เราไม่ได้มีไม่ได้มีฟันกัน
วันนี้ไม่มี
สู้กับพม่าครับ
ครับผมใช่ครับ
วันนี้เป็นศึกศึกศึกนอกศึกนอก
ใช่เราต้องร่วมรบกันครับ
อย่างเงี้ยก็จะโดนลุมกันหลายคนอย่างเงี้ยก็โชว์ความสามารถของนักรบไทยครับ
ส่วนละครสามหนุ่มเนื้อทองช่วงนี้ก็เร่งถ่ายทำกันสุดๆเพื่อให้ทันออกอากาศไว้เป็นของขวัญให้แฟนๆยิ้มสู้น้ำท่วมส่งท้ายปีแต่เมื่อมีเวลาว่างกันปุ๊บเหล่าพระเอกจิตอาสาเนื้อทองทั้งสามบอยปกรณ์หมากปรินเคนภูมิภูมิก็ไม่รอช้าค่ะขอลงพื้นที่ช่วยพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยกันทุกแมตช์ล่าสุดแท็กทีมกับกองทัพเรือและสมาคมไทยอินเดียไปช่วยให้กำลังใจพร้อมแจกอาหารและยาและถุงยางชีพที่ได้จากเงินบริจาคของพี่น้องทั่วประเทศผ่านครอบครัวช่องสามส่งต่อไปให้พี่น้องผู้ประสบอุทกภัยที่ชุมชนพรหมสำริดริมคลองเปรมประชากรแขวงสีกันดอนเมืองงานนี้ถึงทางเข้าจะค่อนข้างลึกและยากลำบากแต่สามหนุ่มเขาก็ไม่หวั่นโชว์แมนส่งกำลังใจเพื่อให้เข้าถึงทุกพื้นที่ได้มากที่สุดอย่างนี้นี่แหละค่ะ
ก็เป็นชุมชนที่เรียกได้ว่าทางเข้าไปลำบากหน่อยเพราะว่า
ไปไม่ถึงจริง
ยังยังไม่ค่อยมีคนเข้ามาอะไรอย่างนี้ครับผม
กว่าจะเดินเข้าไปแต่ละทีน้ำเท่านี้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ความจริงลดแล้วนะเพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยมีรอยน้ำสูงแบบมิดหัวนะครับใช่ครับใช่
ก็เห็นแล้วก็เห็นใจครับผมลำบากนะก็อยากจะช่วยอยากจะช่วย
เขาจำชื่อในละครได้ส่วนใหญ่
ใช่ใช่
คือต่างคนก็ต่างหาเวลาว่างกันมานะอย่างวันนี้พวกเราไม่มีถ่ายพวกเราก็เลยมาช่วยลงพื้นที่กัน
ครับผมก็ยังไง ถ้าอยากดูสามหนุ่มเนื้อทองแล้วตอนนี้ดูพวกเราลุยน้ำท่วมไปก่อน
ลุยน้ำท่วมไปก่อนอ่าติดตามไปก่อน แล้วก็มาดูละครอีกทีเดือนธันวาคมครับ
ครับผม
สามหนุ่ม
ตามด้วยครับผม
ครับ
สามหนุ่มเนื้อทองจะออกอากาศแล้วเย้ ดูด้วยดูด้วย ดูละครช่องอะไร
ด้านสองหนุ่มวินนี่คินนี่และบอยโชคชัยนอกจากจะลงพื้นที่ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้วล่าสุดยังมีจิตอาสา ร่วมกับนิตยสาร เอฟ สาม ปลุกพลังคนรุ่นใหม่หัวใจสีเขียว Green Power of Generations รณรงค์เพื่อสิ่งแวดล้อมพาแฟนคลับนักศึกษา และกลุ่มวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ ช่วยกันเก็บขยะและทำความสะอาดสองฝั่ง ตลอดเส้นทางขึ้นสู่พระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ โดยทั้งสองหนุ่มเขาก็ขอจัดเต็ม เดินเท้าขึ้นดอยสุเทพเก็บขยะทุกสิ่งอย่างที่อยู่ตลอดสองข้างทางด้วยตัวเองท่ามกลางแดดร้อนเปรี้ยงจนเก็บได้คนละถุงดำใหญ่ๆ เรียกว่าเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่หวั่นกันเลยค่ะ
ผมก็ตกใจมากที่แบบมีขยะเยอะมาก สกปรกมากผมก็แบบเก็บขยะดีกว่าเนาะ
วันนี้เราไม่ได้มากันแค่สองคนแล้วก็มีน้องๆอะไรเงี้ยครับเป็นแฟนคลับเนี่ยมาช่วยกันรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยมีความสุขแล้วก็ได้ทำบำเพ็ญประโยชน์แล้วก็ทำอะไรเพื่อสังคม
ครับ
นะครับ
ส่วนตอนนี้ต้องไปดูอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ที่สำคัญ ซึ่งคนไทยต้องช่วยกันเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมของเราในอนาคตค่ะ
พระเอกบอยปกรณ์โป๊บธนวัฒน์บอยกิกและดาวรุ่งยายาอุรัสยาและมารีเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ไม่ยอมตกเทรนด์จริงๆค่ะเพราะรู้ว่าพลังงานใกล้ตัวอย่างพลังงานแสงอาทิตย์กำลังเป็นความหวังสำคัญของพลังงานทดแทนอันดับหนึ่งของโลกและทันทีที่บริษัทไทยโซล่าเอเนจีจำกัดบริษัทผลิตไฟฟ้าด้วยเทคโนโลยีพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์อันดับหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยดรแคทเธอรีนมาลีนนท์ประธานฝ่ายปฏิบัติการได้จัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยความพร้อมของโรงงานผลิตไฟฟ้าแห่งแรกที่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีด้วยกำลังการผลิต ห้า เมกะวัตต์โดยทั้งหมดก็ดีใจยิ่งกว่าเรตติ้งละครพุ่งเพราะดีใจแทนคนไทยทั้งประเทศที่จะมีพลังงานทดแทนที่ไม่มีวันหมดประหยัดและยังอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้อีกด้วยค่ะ
และในแง่ของการตอบรับมันเป็น positive อยู่แล้วเป็นนโยบายพลังงานแห่งชาติก็ตาม หรือด้วยพลังงานที่ต่อไปในเรื่องของการลดความร้อนจากเรือนกระจกเนี่ยพลังงานทดแทนอย่างเช่นพลังงานแสงอาทิตย์ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ทางรัฐบาลและก็หน่วยงานเอกชน แล้วก็ในต่างชาติเนี่ยก็ให้ให้ความสำคัญนะคะ
พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานที่สะอาดแล้วก็ แล้วก็ไม่ต้องเสียอะไรไม่สิ้นเปลืองแล้วก็ได้มาฟรีๆด้วยก็ควรจะเอามาทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์ ต่อมวลมนุษยชาติอะไร
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะจะเอาไปติดไว้ข้างนอกบ้าน
ยาจะทำแผงโซลาร์เซลล์ติดไว้ที่หน้าผาก
ใช่ค่ะดูดแสง ค่ะถือว่าเป็นพลังงานที่พึ่งได้ค่ะใช่ค่ะยังไงมันก็ไม่มีวันสิ้นสุด
อย่างงานนี้ก็เป็นงานเปิดตัวของโรงงานใช่ไหมฮะแต่ว่า ผมว่าวันหนึ่งก็ต้องมีการกระจายไปสู่ โครงสร้างที่เล็กกว่านี้ก็คือระดับของครัวเรือนให้ผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยใช้ได้ก็ถ้าเกิดว่ามีวันนั้นขึ้นมามันก็คงจะดีครับเพราะว่าเราก็เหมือนกับ ลงทุนครั้งเดียวนะแต่ว่ามีพลังงานใช้ตลอดไปอะไรเงี้ย
แสงอาทิตย์เป็นพลังงานหมุนเวียนตามธรรมชาติที่สำคัญมากที่สุด เป็นพลังงานที่สะอาดไม่มีวันหมดสิ้น และก็ยังเป็นความหวังของอนาคตลูกหลานเราด้วยนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้ไปร่วมแชทกับหนุ่มอเล็กซ์ คิมเบอร์รี่ และน้องมิ้นท์ชาลิดาใน ที วี สาม Star Chat รักปาฏิหาริย์กันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวีสาม ดอท คอม เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเครื่องประดับสวยๆจากอีเต้ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ